อ่ะทุกคนนี่คือเค้กอะไร
ไม่ใช่เค้กขนมปัง
ขนมปัง ขนมปังอะไรคะ
ขนมปัง
ดูเป็นขนมปังหรือเป็นอะไรคะเนี่ย
ดูเป็นขนมปังหรือเป็นเค้ก
เหรออร่อยไหม
ใช้พิมพ์เค้ก
ไม่ใส่น้ำตาลใช่ไหมธัญพืชใช่ไหม
ไม่ใช่ ธัญพืช
เลิศมากนะฮะ งดงามตามท้องเรื่อง
ใช้มัน
ใช้แป้งอะไรบอกมาเดี๋ยวนี้
ใช้แป้งสาลีอันนี้ใช้แป้งสาลีนะเพราะเป็นขนมปัง
แป้งสาลีแล้วใส่น้ำตาลไม่ใส่น้ำตาลเลยเหรอ
แต่ไม่ใส่น้ำตาลเพราะว่าใช้ความหวานจาก
แล้วใส่อะไร ใส่อะไรใส่
อ๋อ ใส่น้ำผึ้งลืมไปใช้น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งแล้วก็ขนขันทศกร
ไม่ใช่ ใส่น้ำผึ้งเพื่อที่ทำให้นั่นมันฟูขึ้นไง
<laughs> ฟูมียีสต์
แอคไอ ยีสต์มัน active
เออ
ยีสต์มันทำงานด้วยต้อง
แล้วก็อบใช่ไหมมีตู้อบเบเกอร์
อืม
แล้วอะไรต่อ แล้วก็มีอะไรบ้าง
แล้วก็ผสมด้วย
ใส่เมล็ดฟักทองไหม
ใส่
ลูกเกดไหม
งาขี้ม่อน แล้วก็แครนเบอรี่
แครนเบอรี่
อบแห้ง
เนี่ย
แล้วก็มัน
อบแห้ง
ข้าวโอ๊ตแล้วก็แป้งโฮลสวีทนิดนึง
แป้งโฮลวีตเหรอ
แป้งโฮลเสร็จใส่ไปถ้วยหนึ่ง แต่แป้งสาลี4ถ้วยมั้ง
เอออันนี้กินมีประโยชน์ใช่ไหม มีอันนี้กินแล้วมีประโยชน์
ก็มีงาขี้ม่อน
มีงาขี้ม่อนคือยังไงว่ามาขี้ม่อน
งาขี้ม่อนตัวนี้ไงดูเอาจากข้างเหนือ
อันนี้คืองาขี้ม่อนนะฮะอ๋อที่มึงจะฝากซื้อกูตอนนั้นน่ะเหรอ
งา ใช่ที่เราถามมึงอะ
ที่กูไปไหนนะตอนนั้นอ่ะ
ภาคเหนือเอาเวลาไปเหนือไปเชียงใหม่
อ๋องาขี้ม่อน
งาขี้ม่อน
อุดมด้วยโอเมก้า3โรยกินกับข้าวเหรอคะ แล้วก็กาแฟ นะ อ๋อนำไปคั่วก่อนก็ได้ สามารถรับประทานได้เลย เป็นงาเนาะ ก็มาใส่ในนี้จ้ะ นะคะเพิ่งเกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเห็นงาขี้ม่อนนะจ๊ะทุกคนโลเท่าไหร่จุ่นงาขี้ม่อน
หนึ่งโลนึงประมาณ60 บาทมั้ง
เหรอ เป็น
60-70 บาทตอน
แต่นี่ก็คือไม่หวานเนาะที่มีน้ำผึ้งใช่ไหมแต่มีแป้งไงแป้งมันจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลไหมอะ
ก็แป้งก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาล
มันก็ไม่ดีสิเป็นโทษกับร่างกายใช่ไหม
ก็อยู่ที่เรากินมากกว่า
เนาะ
แต่มันก็เหมือนกับแป้งนะ
มันก็แป้งเนาะ
ไอเหมือนกับขนมปัง
มันก็ขนมปังไง
แต่เพียงแต่เรารู้ว่าเราเป็นคนปรุงรสเอง
อย่างน้อยก็ไม่มีน้ำตาลเนาะ
ทำเองไง ไม่ได้ใช้ผงฟูไงใช้ยีสต์
ใช้ยีสต์อ๋อถ้าผงฟูกับยีสต์แทนกันใช่ไหม
อืม
ผงฟูนี่ไม่ดีใช่ไหม
ผงฟูจะไม่ดี
ใครสนใจสั่งซื้อได้นะจ๊ะนี่คือตัวแทนนะฮะเป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นผู้บริหารระดับ CP ต้องทำออกมาดูสิ เขาทำออกมา
เชฟแคร์
เชฟเลยนะ
เชฟแคร์
ถ่ายรูปเชฟนิดหนึ่งเชฟจิกิตนะฮะ
เขียน <laughs> เชฟแคร์
เดี๋ยวเผื่อโพสโฆษณาเข้าไง
โฆษณาบ้า
มีโฆษณาเข้า
เชฟแคร์
YouTube ไง นี่ก็โฆษณาเข้าตั้ง30ตัวแล้วนะ ดูสิน่ากินไหม
กินไปสิยังไง
ก็มันจืดไง อร่อยแบบจืดๆ ดูสิน่าทานไหม วันเกิด งาขี้ม่อนไม่ต้องทำสุกก็ได้นี่งาขี้ม่อนกินโรยๆข้าวเขาบอก
เราก็ต้องคั่วให้มันสุกนะ
เหรอ รส
ยังไม่สำเร็จ ทำไงอ่ะ
เจ้าของคนทำบอกว่ายังไม่พอใจนะ พอใจกี่เปอร์เซ็นต์คะอันนี้
ขึ้นรูปได้ พอใจประมาณ 70% แต่ยังไม่ 100%
70% ยังไม่ถึง 100%
เดี๋ยวก็
ไม่ใช่หาคีมอนอีกรอบหนึ่ง เคยเห็นไหมทุกคน งั้นเดี๋ยวโพสต์คลิปนี้ก่อนเดี๋ยวเมมเต็มนะฮะ โอเค ฝากติดตามด้วยนะคะเห็นไหมมีสิ่งดีๆไม่เคยพบเคยเห็นงาขี้ม่อนเนี่ยใครเคยเห็นบอกมาสิไม่เคยเห็นไหม งั้นช่องนี้ไม่ใช่เป็น business นะยะเป็นอะไรที่ดีๆมาฝากกันนะจ๊ะ สวัสดีจ้าน่ากินจุน งาขี้ม่อนเนี่ยคนเพิ่งรู้จักแน่นอน แล้วไปรู้มาจากไหนว่ามีงาขี้ม่อน ใครบอก
ก็คนกินอาหารสุขภาพรู้อยู่แล้ว
เอาอาหารสุขภาพก็จะรู้กันนะฮะเดี๋ยวโพสต์คลิปนี้ก่อนเดี๋ยวความจำเต็มละ เดี๋ยวต้องลบนั่งลบความจำก่อนเดี๋ยวจะ โพสต์คลิปนี้เสร็จแล้วก็เรามาเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวไปดูท่านพาไปดูบริเวณบ้านดีกว่า นี่จากทุกคนเรานั่งกินข้าวขาหมูกันตรงนี้ข้าว แกงใต้กันตรงนี้อร่อยอร่อยมากเลยนะฮะทุกคนแล้วก็ลองมาเขย่าต้นอะไรเนี่ย อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับยางเนี่ยทุกคน มันจะร่วงลงมา เนี่ยมันจะร่วงลงมาเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไร เนี่ยเห็นไหมฮะเป็นเหมือนดอกยาง เนี่ยฮะเห็นไหมฮะนี่เห็นไหมฮะมันร่วงลงมาเป็นหมุนติ้ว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  เห็นไหมฮะติ้ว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 แต่มันจะไวมากทุกคน ถ่ายไม่ทัน นะฮะ เนี่ยดอกมันจะเป็นอย่างนี้ฮะเดี๋ยวเราโพสต์ลงก่อนมาดูบ่อปลาทุกคน นี่บ่อปลาอยู่ตรงนี้จ้ะ ปลาคาร์ฟต้นไม้หายากก็มีนะเมเปิลจ้ะเมเปิล เมเปิล เมเปิลแคระนะฮะ ฝากติดตามด้วยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
นี่แหละ item นะ